เมื่อ เราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันต์ชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่าสบาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย ให้มารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้นึก อย่างเบาๆ สบายๆ ทำใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ไปที่กลางดวงบุญใสๆ ให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายสบาย พร้อมทั้งผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบาย ให้นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง จนกระทั่ง ความนิ่งนั้นหนาแน่น นิ่งแน่น ใน กลางดวงใสๆซึ่งจะมีจุดเล็กๆตรงกลาง เหมือน ดวงดาวในอากาศ เล็กเท่ากับปลายเข็ม ในใจเรา แตะ หยุดนิ่ง เบาๆสบายๆหยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆถ้าหยุดนิ่งถูกส่วนนะ ตัวมันจะโล่งโปร่งเบาสบาย ขยาย เราก็จะเห็นดวงใสๆ ใส มากทีเดียว ที่มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ถ้าเรานิ่งแน่นได้ ถูกส่วนจริงๆเนี่ย มันจะเข้ากลางดวงนี่ ดวงใสๆที่ขยายออก กว้างออกไปรอบตัว แล้วตรงกลางนั้นก็จะมีกลาง ใหม่ ผุดเกิดขึ้นมา ซ้อนๆเป็นชั้นๆ ถ้าใจเรานิ่งแน่น ไม่ขยื่น ก็จะมองผ่านกลางดวงนี้ไปได้ เห็นกายในกายที่ ซ้อนๆกันอยู่ภายใน อย่างง่ายๆมันจะใสๆกายที่ใส สว่างบริสุทธิ์ที่สุดคือกายองค์พระ ธรรมกาย เกศดอกบัวตูม ที่ใสเกินใส งามไม่มีทิฏฐิ สว่างมาก สว่างเหมือนอาทิตย์เที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น ถ้าใจเรานิ่งในนิ่ง แน่นเพิ่มขึ้น จะเห็นชัดเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก อย่างนั้นแหละ แต่ดีกว่านั้นเยอะ มันจะชัด จะใสจะสว่าง แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อใจเราหยุดนิ่งแน่น จะเห็น กายองค์พระ ผุดผ่านขยาย แล้วก็มีองค์ใหม่มา แทนที่เกิดจากตรงกลางตรงนั้นแหละ ซ้ำๆในเส้นทางสายกลางภายใน ซึ่งมีเส้นเดียวเป็นแนวดิ่ง จะขยายไปรอบตัว เป็นแนวดิ่ง ใจจะยิ่งใส ยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ การเห็นพระรัตนตรัยในตัวนี้เนี่ย ไม่มีอยู่ใน คำสอนอื่น ไม่มีอยู่ในเทวนิยม เขาจะไม่รู้จักทางสายกลาง แต่ปรารถนาอยากจะได้ความบริสุทธิ์ โดยการสวดอ้อนวอน จากสิ่งที่ตัวเข้าใจว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก แต่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากการ แค่สวดอ้อนวอนเท่านั้น ความบริสุทธิ์นี้จะต้องเกิดจากใจหยุด ใจนิ่ง อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ว่าจะสวดอ้อนวอนอธิษฐานจิตขอให้เราบริสุทธิ์ มันก็ยังไม่บริสุทธิ์ จะบริสุทธิ์ ใจต้องอยู่ในตำแหน่ง แห่งความบริสุทธิ์ภายใน เป็นแหล่งกำเนิด ความบริสุทธิ์ทั้งมวล ที่เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งบริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์ จะอยู่ในหมู่ของผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่บริสุทธิ์ จะไปอยู่ในหมู่ผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ เหมือนฝูงนกก็ฝูงนก ฝูงเนื้อก็อยู่ในฝูงเนื้อ ฝูงปลาอยู่ในหมู่ปลา คนพาลอยู่ในหมู่คนพาล บัณฑิต อยู่ในหมู่ของบัณฑิต ผู้บริสุทธิ์ก็อยู่ในหมู่ของผู้บริสุทธิ์ เมื่อใจ บริสุทธิ์ ก็จะแล่น เข้าไปสู่กายที่บริสุทธิ์ คือพระธรรมกายในตัว และก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ในเส้นทางสายกลางนี้นะ ท่านจะพูดผ่านแล้วก็ขยายกว้างออกไป เวลาน้อมนำไทยธรรม ปัจจัยไทยธรรม หรือประทีปเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยไว้ที่ กลางกาย กลางองค์พระ ธรรมกายที่ใสใส สว่าง ไทยธรรมเหล่านั้นก็ จะบริสุทธิ์ ไปด้วย เทียนใจก็จะบริสุทธิ์ไปด้วยคือจะใส ตาม กายของพระธรรมกาย ที่ใสเกินใส ตรงกลางนั้นประดุจเบ้าหลอมความบริสุทธิ์ ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินออกไป สิ่งที่ แปลกปลอม ปนเป็น ให้ ถ้าทำเห็นจำคิดรู้ หรือกายวาจาใจไม่สะอาดบริสุทธิ์ มันก็หลุดไป เหลือแต่ความบริสุทธิ์ เมื่อเราน้อมอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลปกรณ์พระฟิยาธรรมกาย และคุณยาจารย์เป็นต้น อาราธนา ท่านให้ น้อมนำ ไทยธรรมเหล่านี้ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ถอดขันธ์ต่างๆออก กายต่างๆออก เหลือแต่ธรรมขันธ์ของกายธรรมรัตผล หน้าตัก20 วา สูง20 วา นับพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน พอเราอาราธนาท่านท่านก็จะ เอาพวกเราไปไว้ตรงกลางกายของท่าน กลางองค์พระของท่าน ที่ ใสมากใหญ่มาก สว่างมาก น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกาย ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน บุญก็ จะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกท่านเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ เมื่อเราปลักไปเสียบในแหล่งของพลังงาน ใจเมื่อไปจรดที่ท่าน กระแสธารแห่งบุญ จากท่านก็ แล่นมาถึงกลางกายเราเป็นอัตโนมัตินะ บุญญาธาตุก็จะสว่างไสว อยู่ในกลางกาย เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและก็ความสำเร็จใน ชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคต และบุญนี้ก็ จะไปตัดรอนวิบากกรรม ที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาด ในชีวิตที่ผ่านมา ในยามที่อกุศลก็สิงจิต ให้กระทำความผิดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผล ให้วิบากกรรมนั้นหนักเป็นเบา เบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี วิบากกรรมเกิดขึ้นในบาปอกุศล จะแก้ได้ก็จะต้อง สร้างบุญกุศล บุญนั้นถึงจะไปสู้กับ บาป นั้นได้ นั้นบุญนี่ก็จะไปตัดรอนนะ วิบากกรรมนั้นนะ ไม่ส่งผลนะ ตรงนี้ไม่มีอยู่ใน คำสอนอื่น ซึ่งเลื่อนลอย และเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของผู้ ที่ไม่รู้นั้น มันอันตราย เพราะว่าไม่ถูกหลักวิชา ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมก็ต้องสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นในตัว อย่างถูกหลักวิชา บุญนี่แหละถึงจะไป ตัดรอน วิบากกรรมตรงนั้น แล้วก็เซตโปรแกรมผังชีวิตใหม่ ให้เหมาะสมต่อการสร้างบารมี เช่นให้สมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ ให้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จะไปเชื่อมกันอย่างนั้น และปัจจุบันชาติก็จะเชื่อมสายสมบัติ ให้มาติด อยู่ในกลางกายเรา สายสมบัติ ที่มาพร้อมกับ ดวงบุญ ที่เราได้สั่งสมมา จะมาด้วยกันนะ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา จับต้องไม่ได้ด้วยมือ แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ที่ หยุดนิ่งสนิทดีแล้วนะ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ก็อันตรายสำหรับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ เอาใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ใจให้ใสๆ เย็นๆ ให้ใสๆ เย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ